ตัวหนึ่งครับผม
มีตัวหนึ่งแล้ว
แต่ว่ามันเสียชีวิตแล้ว
บ่
ครับ ตัวหนึ่งมันตกน้ำตายนะ
อ๋อลงออกมาไม่ลงมาย่านสิลูก
สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็มาเจอ
โอ้มีช่องอีก
น้อง
ช่องอีหยัง
พังลักกี้แฟมิลี่ครับผม
ฟัง
พังลักกี้แฟมิลี่
ลักกี้ โอ้
ครับฝากติดตามให้แน่ด้วยครับ
ครับครับครับ
ครับผม วันนี้ก็มาเจอน้องดาวน้องดาวมงคลนะครับ
โอ้โห โอ้โห
มาเดินเล่นนะครับ มาเดินเล่นนะครับผม
ดาว เตรียมตัวในลูกเอ้ย มูย่านคนเนี่ยสิลูก
<laughs> บยานเลยนะครับเนาะ นี่นะครับน้องดาวนะครับเจอน้องดาวนะครับ ครั้งแรกนะครับเจอน้องดาวครั้งแรกนะครับเนาะไม่เคยเจอนะครับ <laughs> งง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 
พี่อิงกวนบอกว่าให้ฝากช่องให้หน่อยครับ
ครับ
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าช้างเชือกไหนครับผมเห็นกวน เห็นครูสิงห์ถ่ายคลิปอยู่ว่าช้างเชือกไหนเนาะติดยางรถผมกำลังมาเห็นตัวจริงโอ้โห
นี่แหละครับตัวนี้นะครับ
ใหญ่มาก
ใหญ่นะครับสูง
คนหยาดกับอะไรได้ตีแล่นตามเลยสิ
บอครับแล่นตามเลยครับวังหนึงลักได้แล้ววังหนึงฟันเขียวลักอยู่
บ่
ลักได้อยู่วังหนึง
บ่
มันเผลอดิ
บ่
แต่ลักได้รอเดียวครับ
<laughs>
<laughs> พอรอที่สองแล่นตามฟันเขียวเลยวังหนึ่ง
เจ้า บ่เห็นคนบ่
บ่เฮ็ดคนบ่เฮ็ดสร้างน้อยบ่เฮ็ดหมู
บ่ อู้นุ่มคือใครๆมันติดลูกดินุ่มก็ตึง
ก็กำลังอันนั้นอยู่ทับได้2
ได้จักเดือน
เดือนเอง
2 เดือน
ครับ
แสดงว่าแยกบ่ทันโดนตัวลูกนี่
โหลูกมันตั้งดุนแล้วครับมันบ่มีลูกดุนแล้ว
บ่ บ่
ครับ
อู้งามครับแม่สาวแม่นี่
ครับไง
ไงงามครับ
งาม นี่นะครับ มาเจอดาวมงคลนะครับ ดาวมงคล
โอ้ยอย่าไปแย่งของเพิ่นนะลูก
ดารานะครับ ดาวมงคลจะไปแย่งนะครับไปแย่งยางรถเนาะลักกี้นะครับพาลักกี้นู่นนะครับ
ถ้าแย่งเป็นจะได้เฮ็ดบ่
มันบ่เฮ็ดอยู่มันเอาแต่ยางรถครับ
โอ้เอาแต่ยางรถ
มันแย่งออกมาได้แล้ว มันหูโตแล้วเขาหูโตแล้วเด้แบบนี้
ที่ บ่ฮู้ตัวแล้ว
ถ้าเผลอๆได้อยู่บักวังนึงนะวังนึงได้อยู่วังนึง
โอ้ ดาวเป็นยังมาฟ้องพ่อตัวลูก <laughs> อยากได้บ่
อยากได้อยากได้อยากได้ยางรถ
โอ้ยโน
น้องดาวนะครับ ดาวมงคลนะครับ วันนี้ก็มาเจอดาวมงคลนะครับ คุณป้านะครับ ไม่เล่นกับดาวเลยครับ
ใส่ว่าสิถ่ายรูป
ขอหยอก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 
ถ่ายอยู่ครับผม
ขอหยอกนะครับนี่ดาวขอหน่อยดาวขอหน่อย <laughs> ห่วงไว้ห่วงไว้ห่วงไว้นะครับ
ผมไปยืนห่างๆเลยครับ ตัวใหญ่เป็นหยังบ่แขกคนไปอยู่นั่นเป็นหยังบ่ครับ
โบเป็นอย่างเลยมาเจอดาวมงคลนะครับ
ลุกครับ
action แล้วนู่นนะครับ
ด้วย
ให้
เดี๋ยวห่วงเพิ่น
พี่ๆมาถ่ายรูปนะครับ วันนี้นะครับเนาะก็มาเจอนะครับมาเดินเล่นนะครับมาเจอกันพอดีนะครับ ตอนเย็นครับ มาเจอกันตอนเย็นนะครับ ผม
จับด้วย
โอ้ยน้องดาวเก่งมากๆเลยนะครับ ดูนะครับ มาเจอน้องดาวมงคลนะครับนู่นนะครับ
จับด้วย ห่วงตัวใหญ่มันห่วงตัวใหญ่ครับ
เอาเก่งเก่งเก่งเอาขอทักทายหน่อยขอทักทายหน่อยนะครับ <laughs> อยากเล่นกับป้าลักกี้แล้วตอนนี้
บนบน บน ด้วย
นู่นนู่น
มันหูอยู่สิแหละครับมันหูไป สวัสดีครับ
มันอยากให้เล่นอยู่แต่มันบ่ให้แล้วดิ <laughs> เอาดาวดาวเอาหน่อยยางรถหน่อย ดาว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 ขอเล่นยางรถหน่อยดาวดาวขอเล่นยางรถหน่อยไม่ให้ไม่ให้ เอ้ยดูดูดูเขาอ้อนนะครับน้องดาวอ้อนนะอ้อนคุณป้าแล้วตอนนี้นะครับอ้อนแล้วนะครับอ้อนอยากขอเล่นยางรถแล้วนะครับ <laughs> อ้อนอ้อนโอ้ยขอหน่อยขอหน่อยนะครับ
อ้ อนจากได้ยาง ได้บ้องกี่ได้
ดูอ้อนนะครับลักกี้
เขาบ่นิ่งดอกครับเพราะว่าเขาห่วง
ให้หน่อยให้หน่อยลักกี้ให้หน่อย ดูนะครับน้องดาวนะครับจะเอายางรถกับคุณป้าแล้วนะครับอ้อนแล้วนะครับตอนนี้นะครับอ้อนแล้วนะครับเนาะไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับเนาะอ้อนแล้วตอนนี้นะครับน้องดาวนะครับจะอ้อนเอานะครับ <laughs> ขอหน่อยขอหน่อยยางรถขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยดูนะครับโอ้ ฉลาดมากเลยนะครับน้องดาวนู่นนะครับนู่นครับโอ้ฉลาดฉลาดขออ้อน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 โอ้ยอ้อนแล้วจะเอายางรถให้ได้นะครับ ดูจะเอายางรถให้ได้นะครับจะให้หรือเปล่านะครับลัก
อ๋อแสดงว่า FC เขาก็รู้จักได้นี่
ครับ
ที่ลักกี้ฉลาดกันรู้จักห่วงยาง
เอาขออ้อนดูดาวอ้อน
เนี่ย FC ผมกำลังเพิ่งเคยเห็น FC
อ้อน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 
ห่วงยางรถ
อ้อน
ช
อ้อนแล้วดูอ้อนอ้อนน้องดาวอ้อนลักกี้จะได้ไหมยางรถวันนี้จะได้ไหม
อบช้างตัวเล็กอยู่แต่ว่า แต่ก็ห่วง ยางรถ
จะอ้อนได้ไหมนี่ จะอ้อนได้ไหมลักกี้จะให้หรือเปล่าจะให้หรือเปล่าสงสัยไม่ให้นะครับเนาะ
ใช่ครับ FC ไปเป็นพรีเซนเตอร์ยางรถนี่คงโอเคดีเนาะ
<laughs>
เป็นยางอันอื่นเพิ่นบ่เอาเลยสิขึ้นมักตัวนี้
เอาคือกัน
เอาเพื่อนขอให้เป็นยางรถ
แมน มันมักสั่งหน่อย สั่งหน่อยถ้าเห็นสั่งก็อยู่กับแม่กับลูกนี่ลืมเลยอย่างรถ
บ่
สั่งกำลังได้หน่อยนะ โอเค โอ้ย นี่อ้อนแล้วเอาลักแต่ไม่ให้ยางรถนะไม่ให้นะครับยางรถนะครับ <laughs> จะเอาไปเอายางรถนั่นนู่นครับ ดูเอาขอ นี่นะครับน้องดาวนะครับน้องดาวมงคลรู้จักหรือยังลักกี้นะครับน้องดาวนะครับ
อ๋อแล้วผมก็เตรียมเปิด ดีเขาเปิดว่าดี
ตัวอ้วนๆ <laughs> ดู
ดี ของแท้ดี
<laughs> ดูเอาห่วงไว้แล้วตัวนี้นะครับตัวเห็นควานเขียวมา <laughs> โอ้ยเห็นควานเขียวมา
เอ๊ะ เจ้าหัวแน่เลย
โอ้ได้เลยวะตัวนี้ ควานเขียวรู้แล้วนะครับเมื่อกี้ควานเขียวมานะครับ <laughs> เห็นควานเขียวมานะครับ <laughs> รู้เลยไปห่วงยางรถไว้เลยนะครับไม่สนใจน้องดาวแล้วตอนนี้ <laughs> กอนเขียวก็อยู่ใกล้ๆนี่ด้วยนะครับเนาะ
ผมว่าย่าน FC ผมว่าย่านไผวะ ไล่ไป FC
<laughs> ดูนะครับควานเขียวมาหาเมื่อกี้นะครับรู้แล้วควานเขียว
อย่าแกล้งหนูนะไม่นะไม่แกล้งหนูแล้วแหละ
เอาได้ไหม ไม่แกล้งแล้วควานเขียวไม่แกล้งแล้วลูก
ไม่แกล้งแล้วเมื่อกี้ ก็หนูเอามาสองก็อยากเล่นด้วยแบ่งกันเล่นเนาะ
อยากเล่นด้วยนะครับแบ่งเล่นอันหนึ่งนะครับเมื่อกี้นะครับเนาะ
ที่ไหนได้ของหนูหมดเลย
ของหนูหมดเลย
พูดใหญ่ดีเนาะสัตว์
โอ้ถ้าผมมีลูกถ้าลูก
อันนี้นะครับน้องดาวนะครับน้องดาวมงคลนะครับน้องมาเล่นกับคุณป้าลักกี้นะครับวันนี้ก็เดินผ่านมาเล่นนะครับผม
คุณป้าล็อกกี้คือบ่ยังรถให้ดาวลิ้นแหน่บ่มาลิ้น
เอาให้ดาวเล่นหน่อยให้ดาวเล่นหน่อยลูกเร็วเอาให้ดาวสักอันนะลูกเร็ว นี่ดาวอยากเล่นแล้วงอนแล้วลูก เอามาเร็วเห็นควานเขียวมาไปคล้องไว้เลยนะครับยางรถนะครับ
ใช่ครับชอบมาเที่ยวครับ
<laughs> รู้มากเลยนะครับ
นะครับเปลี่ยนบรรยา กาศนะครับแม่ก็อยู่แต่บ้าน
นี่นะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ มาเจอดาวมงคลพอดีนะครับเนาะเดินเล่นนะครับ ตอนค่ำๆนะครับวันนี้นะครับเนาะ แต่ไม่ให้ยางรถน้องดาวเลยนะครับ น้องดาวก็อยากเล่นนะครับนู่นนะครับ น้องดาวขออีกแล้วมาขออีกแล้วนะครับ ขอหน่อย ขอหน่อย
ปิดแล้วครับพี่
ขอหน่อยเร็ว
ปิดช่วง4 โมง
<laughs> ขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยครับคุณป้า ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยเร็ว ขอขอขอ
อ่อนอ่อนอ่อน
ขอ ขอ
ได้
ขอจะได้ไหมนี่
ไม่ได้หรอก
จะได้ไหม
งวงแห้ง
ขอ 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 ขอดู
แม่ แม่นเจ้าของได้ไปดึงมาได้ก็คือเก่าสิ
แอน
รถย้ายเลยครับ
เศร้าเลยเศร้าสนใจสร้างหน่อยแล้วตัวนี้
อายุจะปีครับนี่
อันนี้30ครับ
30
ครับ ไง
ตะกี้ไปอยู่ไส
อยู่ภูเก็ตครับ กำลังกลับมาได้2 เดือนกว่าๆเกือบ3 เดือนเลย
ไปเป็น แท็กซี่สิ
ครับผมแท็กซี่ครับ
โอ้แท็กซี่ว่าจะเป็นลูกสวย
บ่ได้โลกสวยครับนี่น้องดาวนะครับ
คุณแขกก็ซื้อยางไหมน้ำ
แมน
คนแขกกับที่ยางมานำ
ไปแล้ว
ซื้อ ก็มักเนาะ
เขาโค้งมักเนาะ
ของมักโอ้
ซื้อไปนำอันหนึ่งซื้อไปจังสันเที่ยวไหนเที่ยวนั่นแหละไปใส่ไปด้วย
สู่เที่ยวสู่เที่ยวสู่เที่ยว
ไปไหนไปด้วย
เที่ยวเลย
<laughs>
โอ้ซ้ำซ้ำซ้ำพิษอันยังก็กะละมัง
กะละมังคือกันแหละ แต่ตัวนี้มันจับออกมาได้กะละมังมันจับออกได้เลย
เออ
ตัวนี้มันจับออกมาได้สำคัญมันจับออกมาได้แล้วแต่เผลอเอาได้อยู่แบบบางนึงพันเขียวเผลอแบบไหนได้อยู่
ดูบันไดอ้วนกับบันได
ถ้าเผลอได้อยู่ ถ้าบ่เผลอแล้วก็ยังว่าแล้วกลางคืนยังกอดหนุนกอดเนาะ
เฮ้ยอยู่บันเตีย
กลางคืนเขาก็นอนกอดนะแล้วก็อันนึงก็หนุนหัวไว้
แม่นบอก
แมน
ปุ๊บ ผมเป็นแต่คู่สิงห์ไทยเหมือนกันครับ
แมนครับ ตัวเดียวกันนี่แหละครับ
ใช่ครับFC บันไทยเหมือนกันนะ บันไทยหมู่กัน
อ้วนอ้วนอ้วน <laughs> ตัวนนก็อ้วนเนาะ
เรื่อง ลักกี้วะที
น้องดาวลักกี้นะครับผม
ลักกี้ฟังลักกี้
ลักกี้
ช่องยังก็
พังลักกี้แฟมิลี่ครับ
ฟังลักกี้
ฝากติดตามได้ครับพังอะไรนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมพังลักกี้แฟมิลี่ครับ
ลักกี้แฟมิลี่
FC คน
ดูจะอ้อนได้ไหม จะอ้อนขอยางรถได้ไหม
ตัวสันเครืออ้วนเลยหมูดาว
คือกันเลยเนาะ
คือกันฮะ
เอออ้วนโตอยู่เลยวะตัวสัน
คือกันเลยนี่ มันสิใหญ่ คือซัมนี่บ่วะเนาะ อ่อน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 
เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นเลย
ดูดูอ่อนดูอ่อนอ่อนดูอ่อนดูอ่อนควานเขียวไม่ได้แล้ว ลองดูที่ควานเขียว
วินาทีครับเฮ้ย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 
<laughs> รู้แล้วรู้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 นู่นนะครับ
รู้ ไอ้เหี้ย
ควานเขียวจ้องอยู่นู่น
ไม่ได้แอมหรอก
อ้าวไม่ได้แล้ว
ตัวนี้ไม่ได้แอมหรอก
ไม่ได้แอมแล้วควานเขียวไม่ได้แอมแล้ว ดูดูควานเขียวนี่รู้แล้วตอนนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปเอาแล้วล้อหนึ่ง เธอไม่รู้ตัว
รู้แล้ว
ตอนนี้เธอรู้ตัวแล้วยากแล้ว
โอ้คุณเจ๊อย่างว่าเจ้ากำลังเฮ็ดโครงการสร้างบ้านอยู่ติ
ครับผมกำลังสร้างบ้านครับ
FC ก็หูอยู่นี่
เล่นกับดาวก็ได้แล้วดาว
FC บอกว่าไม่ได้แอบหนอก
มาดาว เอ๊ะดาวมันก็อันนี้โนตัวดังโนนี่มัน
ก็นั่นหรอ
ดังนะ
ไม่ดัง
นี่มันเรียบคือกันตัวนี้
เรียบเนาะ
อ้วนคือกันเลยวะ
ขอจับหน่อยได้ไหมครับ
จับได้เลยครับได้เลยนะครับควาน
จับได้ครับจับได้จับได้ครับผม
จับใกล้ๆครับ
อยู่ครับ
ดาว
อันนี้นะครับมาเล่นกับน้องดาวนะครับเนี่ยนะครับมีเพื่อนๆเยอะเลยนะครับหนูนะครับ <laughs> มาถ่ายรูปกับน้องดาวนะครับก็มาเจอพอดีนะครับเจอน้องดาวพอดีเดินเล่นนะครับลักกี้เดินเล่นตอนเย็นนะครับเนาะ
ดาว โนเด่น
ก็เดินเล่นตอนเย็นนะครับออกกำลังกายทุกๆเช้านะครับทุกๆเย็นนะครับเนาะก็มาเจอน้องดาวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงจุดชมวิวตรงนี้นะพอดีเลยนะครับเนาะเป็นยังไงนะครับอ้อนนะครับอ้อนแต่ไม่ได้ให้เลยนะครับยางรถนะครับ <laughs> น้องดาวมาอ้อนเนาะ
มันยังไม่โชว์ไง อ๋อไม่มีตรงหัวนี่เนาะ
ดูน้องดาวนะครับเก่งมากเลยนะครับอ้วนเท่ากันเลยอ้วนอ้วนตุยนุ้ยเหมือนหนังหนาเหมือนกับลักกี้เลยนะครับเนาะ
ถ่ายรูปได้นะครับพี่เข้ามาถ่ายรูป ถ่ายรูปได้ครับไม่ได้คิดตังค์ครับถ่ายรูปฟรีครับ
ยืนข้างๆถ่ายรูปได้ครับ
ถ้าดูนั้นเหมือนจะเป็นลูกลักกี้เลยนะครับเพราะว่าเนื้อตัวหน้าหนัง เนื้อตัวหนังนะครับหนานะครับแล้วก็อ้วนตุยนุ้ยเหมือนลักกี้เลยนะครับเนาะ อ้าวนั่งดูนะครับน้องดาวนะครับดูการนั่งน้องดาวนะครับโอ้น่ารักครับน่ารักครับอ้วนตุยนุ้ยนะครับ
ยืนข้างอะไรครับยืนตรงนี้อะไร
โดนโอ้ยห่วงยางรถอีกเนี่ยห่วงยางรถนะครับ
ยืนตรงนี้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอานิ่งเอาอ้วนเอา อย่าเล่นอย่าเล่นยูทูบได้ครับ ครับผม
ครับนี่ครับ
ดูจะลุกไว้ไหมนะครับนั่งนานแล้ว <laughs> โอ้ย
ไม่เป็นไรครับก็ยิ่งดีครับ
เหนื่อยแล้วบอกว่าเหนื่อยแล้วลักกี้นะครับ ดูน้องดาวครั้งแรกนะครับมาเจอครั้งแรกนะครับยังไม่คุ้นเคยนะครับห่วงยางรถอยู่นะครับเมื่อกี้ก็ควานเขียวไปแย่งก็กลัวจะหายอีกนะครับกลัวจะหายอีกนะครับ
เนี่ยอันนี้เจ้าน้องดาวพลายดำคนเจ้าโมเม
ก็ ดูนะครับนี่นะครับมาทักทายหน่อยนะครับ
นี่ชาวควันช้างเป็นยูทูบเบอร์หมดแล้ว
ขออ้อนอีกแล้วนะครับอ้อนอีกแล้วนะครับนู่นนะอ้อนอ้อนขอเอายางรถอีกแล้วครับคุณน้องดาวนะครับน้องดาวอ้อนปันคุณป้าลักกี้นะครับดูนะครับจะเอายางรถได้หรือเปล่านะครับเจอกันครั้งแรกด้วยวันนี้นะครับเนาะ
ใช่ไปกัน ใช่
นี่ขอหน่อยขอหน่อยนะครับขอหน่อยขอหน่อย <laughs> ได้ไหม
ก็ มี ความสุขในการชม ในการ ให้ในการเอ็นดูพอรักแล้วก็เอ็นดูเมตตาครับ
ได้ไหม ดูสิ ดูนะครับ
เปล่าครับ
เปล่าครับ
เพิ่งเคยเห็นกันครับ
เพิ่งเห็นวันแรกครับ
<laughs> เหมือนกับแม่กับลูกเลย
มีน้องดาวมาเล่นแล้วก็มีลักกี้ก็เป็นช้างว่างงาน
<laughs> นี่นะครับ
ช้างว่างงานก็คือตกงานมาจากภูเก็ตเหรอฮะ
<laughs> ตุ้ยนุ้ยเหมือนกันเลยนะครับเนาะ
โมเมก็พอดีก็เลยเจอกันน้องดาว
ทรงๆเหมือนกันนะครับ ตัวตุ้ยนุ้ยนะครับอ้วนท้วนนะครับน่ารักเลยครับน้องดาวเนาะ
นี่ไม่รู้อะไรพัดน้องดาวมาวันนี้ครับ
กับลักกี้นะครับ
งูดาว
น่าจะสูงเท่ากันนะครับปีหน้านะครับ
เนี่ยไปเล่นกับโมเมไป
<laughs> ไม่ใช่ปีนะครับวันข้างหน้านะครับวันข้างหน้าน่าจะ
งูดาว
ตัวใหญ่เท่าลักกี้หรือเปล่านะครับเพราะดูหนังเนื้อหนังนะครับดูหนานะครับดูหนาด้วยนะครับนู่นเอาไปเล่นอะไรแล้วตอนนู้น <laughs> อ้อนยางรถไม่ได้ก็ไปเล่น
อยากลองของอ่ะอยากลองของ
ต้นไม้แล้วตอนนี้นะครับลักกี้ก็ห่วงยางรถไว้เหลือเกินนะครับไม่ให้น้องเล่นด้วยเลยนะครับเนาะโน่นะครับน้องดาวนะครับมาดูความน่ารักของน้องดาวนะครับกับคุณป้าลักกี้นะครับผม จะอ้อนเอายางรถด้วยก็ไม่ได้เลยนะครับลักกี้เนาะ
นี่หนูเนี่ยหนูอยู่จุดที่โมเมนะนี่ปีโมเมมาผูกไว้ตรงนี้นะนี่ตอนกลางวัน
นี่ อ้าวไปขออีกแล้วนะครับไปอ้อนอีกแล้ว
มาดาว
<laughs> จะได้ไหมยางรถวันนี้
บ่ได้ดอกยางรถนะไปอ่อนนะมันบ่ได้ดอกอ้วนเอ้ย
ได้บ่มื้อนี้ได้บ่
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
บ่ได้ดอกครับว่า ดูอ้อนนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
ไปลงกับบ้านลง ไปลง